ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิด ของผู้ สุภาพบุรุษนักสู้ สามีของคุณ เจียมจันทร์ สามีของคุณเจียมจันทร์ เจ็บป่วย ด้วยโรคภัยชนิดหนึ่ง เรียกว่าต่อมลูกหมากโต ต่อมลูกหมากโตมันเป็นภาระ ต้องระวัง เข้าห้องน้ำซะก่อนจะไปไหนมาไหนแล้วนั่นก็ครับ เป็นสิ่งที่น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนาคือว่า ท่านเป็นผู้ที่อดทน มีภรรยาที่เข้าใจว่าภรรยาสามีเป็นอย่างนี้ ดูแลเอาใจใส่ และเติมพลังบุญให้เสมอ สร้างบุญให้เกิดอย่างสม่ำเสมอ เป็นพลังบุญ ที่เกิดจากการ ถวายทานรักษาศีลและปฏิบัติธรรม ท่านภาวนาเสมอ ตามแบบหลวงพ่อ สัมมาอรหัง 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 ใจใส ใจเย็นหยุดเย็นเป็นสุข หยุดคือสำเร็จ พอใจใส สว่างเย็นสบาย มองเห็นความเย็น มองเห็นความใส มองเห็นความสว่างเย็นใจพิสุทธิ์ สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง สัมมาอรหังดังกล่าวแล้ว ขอบุญกุศล ที่ คุณป้าและสามีตั้งใจทำ ด้วยความตั้งใจจริงดังกล่าว นำเกี่ยวกับเรื่องของกระเช้าถวายพ่อสมเด็จ ทุกเดือน ทั้งสองสมเด็จดังกล่าว นอกจากนี้และมโนปณิธานที่ตั้งใจทำทุกบุญดังกล่าว จงสำเร็จกับครอบครัวนี้ สิทธมัตถุสิทธมัตถุสิทธมัตถุอิทังพลัง เอตัสมิงรัตนสมิงสัมปทานเจตโสขอสิ่งที่หวังขอสิ่งที่ต้องการขอสิ่งที่ปรารถนาจงสำเร็จโดยฉับพลันทันทีทันใดด้วย